สวัสดีชาวราศีมีน และเพื่อนๆช่อง Destiny Door Tarot ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะ โดยคลิปนี้จะเป็นคำทำนายช่วงเดือนเมษายน ซึ่งผมก็เปิดไพ่ภาพรวมออกมาแล้วนะครับ โดยมันจะมีพลังงานของการที่ต้องหยุดพัก ยอมถอยจากสิ่งที่กำลังทำอยู่ แล้วก็กำลังเฝ้ารอคำตอบ การพัฒนาเดินหน้าของอะไรบางอย่างนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยไล่จากเรื่องการงานก่อนนะครับ ในเรื่องการงานเนี่ยไพ่บอกว่าคุณจะถูกบังคับหรือมีกฎระเบียบบางอย่างให้คุณต้องถอยออกจากงานที่คุณกำลังทำอยู่อ่ะ ซึ่งคุณก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ คุณก็พยายามต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อให้ทำงานนี้ต่อไปได้อยู่อ่ะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ก็ต้องหยุดพักหยุดนิ่งไปก่อนในตอนนี้นะ หรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปทำสัญญาติดต่อทางการงานตัวนี้อยู่อ่ะ แล้วก็ต้องรอคอยคำตอบจากเขาอยู่นะครับ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดมานานแล้วนะครับ แล้วมันก็ถึงเวลาที่คุณจะทวงถามคำตอบในตอนนี้แล้วอ่ะ แล้วไพ่ขยะที่เปิดออกมาเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่ไม่ค่อยดีนัก แต่มันก็มีสัญญาณบางอย่างที่พอจะประคองความหวังแล้วก็ให้คุณยึดมั่นถือมั่นกับงานนี้ต่อไปได้นะ แต่สถานการณ์โดยรวมก็ถือว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่ๆทางการงานมากอ่ะ คุณก็ยังคงอยู่ได้ในตอนนี้นะครับ กับเรื่องการงานที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ย แล้วในเรื่องความรักอ่ะ มันจะมีเหตุให้คุณต้องอยู่ห่างไกลกันทำให้ความรักต้องหยุดพักหยุดนิ่งในความสัมพันธ์กันไปอ่ะ แม้ในใจคุณก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็อยากจะดึงรั้งให้อยู่กันต่อไปได้เหมือนเดิม แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ไง ความรักก็ต้องหยุดนิ่งพักกันไป แม้คุณจะมีความวาวุ่นแล้วก็ใจร้อนทางความรักแค่ไหนอ่ะ แต่คุณก็สามารถรักษาสถานะนิ่งๆกันได้นะ ทำให้มันดูไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ความสัมพันธ์ยังราบรื่นกันต่อไปอ่ะ ระหว่างนี้ก็มีการรอคอยข่าวข่าวซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าพวกคุณเนี่ยมีการติดต่อกันอย่างดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเงียบหายกันไปเลยก็คงไม่ดีอ่ะ ส่วนความรักบางท่านที่มีปัญหากันหนักๆเลยเนี่ย ก็อาจจะแย่หน่อยนะครับ เพราะว่า พวกคุณจะถอยห่างอยู่ห่างกันไปเลยอ่ะ แล้วก็มีการปิดกั้นไม่ยอมให้อีกคนนึงเข้าหาได้เลยนะครับ แต่มันจะมีการพยายามง้อของคนคนหนึ่งอยู่อ่ะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ต่อต้านเหมือนไม่ยอมให้มีการติดต่อพูดคุยกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขอเอาใจช่วยคุณมีการปรับความเข้าใจกันได้นะครับ แต่หน้าไพ่ก็บอกว่ามันกำลังดูตึงเครียดเลยแหละสำหรับคนที่ความรักมีปัญหากันอยู่นะ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยคุณต้องระวังค่าใช้จ่ายที่มาจากการเดินทางการท่องเที่ยว ที่มันทำให้วิถีการเงินที่มันมีความมั่นคงปลอดภัยดีอยู่แล้วของคุณมีปัญหาในภายหลังนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนะ เพราะว่าคุณก็มีความมั่นคงทางการเงินที่ดีอยู่ หรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ไปติดต่อทำสัญญาทางการเงินกับใครบางคนอยู่นะ แล้วคุณก็รอคอยคำตอบ คอยผลลัพธ์ทางการเงินที่ว่าอยู่เนี่ย โดยมันอาจจะมีความล่าช้า มีการดีเลย์ไปบ้างนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะมีการเคลื่อนไหวมีแนวโน้มทางการเงินดีๆ ให้คุณมีความหวังและรู้สึกชื่นใจขึ้นมาได้นะครับ ก็ขออย่าให้ใจร้อนอยากเร่งรีบคำตอบทางการเงินให้มากเกินไปนะครับ มันจะทำให้คุณทุกข์ใจไปซะเปล่าๆนะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนผ่านเรื่องราวต่างๆในเดือนเมษายนนี้ไปได้นะครับ สวัสดีครับ